Større ud og farligere ud, ikke? Så de vil
เดินล่ะ
æg og et æg skulle han ikke på jagt.
ไหนตัวนี้คือในรูปไหนลูก ตัวนี้รูปไหน
ใช่เหรอฮะ
รูปไหนครับ
ในรูปเราไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ได้เหรอ
โอเค ไม่มีก็ไม่ต้องเขียนลงไป อันไหนมีค่อยเขียน อ่ะเดินต่อไป อุ้ยดูดูดู อุ้ยตัวนี้สวยจังเลยแม่ชอบตัวนี้ ตัวนี้มีในรูปไหมลูก
ฮะ
ตัวนี้มีในรูปไหมครับ มีในรูปไหมตัวนี้
ไม่
มีเปล่า
เห็น
ใช่นี้ป่ะเนี่ย ใช่นี่ไหม
ใช่
ใช่ไหม เอาแล้วมาเขียนชื่อมัน แต่ว่าตัวที่เราว่ามีต้องมีหางนะ ต้องดูด้วยนะ ใช่ไหม ใช่หางแบบนี้ไหม ใช่ใช่ไหม
ใช่หางมันเด้นไม่ได้เป็นอย่างนี้
นี่ไง
แต่ว่ามันมีหลายหางอ่ะ
อ่ะแล้วมาเขียนอ่ะ วางแล้วเขียนชื่อตามนี้ลูก เขียนตามเขานี่ เนี่ย เขียนคำนี้ S T E G O อะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน ตัวที่มี เขียนตัวเล็กๆเดี๋ยวไม่พอ มันยาวนะลูก เขียนตามเขาเลย อย่าเขียนห่างมากสิครับ
ทำไมอ่ะ
T แล้วก็ตัว E ลูก ตัว E ต่อ ตัว E
E E E
แล้วก็ตัว G
อันนี้เหรอ
เนี่ยตัว G
เหมือนกลมๆ
แล้วก็ทำขึ้น
นี้
ทำอีกที่นึง ขีดอย่างนี้ด้วย ตัว G ต่อไปตัว O ตัว O ง่ายเลย แล้วก็ตัว S
E
ตัว A
A ใช่ไหม
ตัว U
มือนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะไม่พอนะ เขียนติดๆกันนะ ตัว R
มันไม่ได้แล้ว
ต่อเข้าไป ต่อไปเลย ตัว R
ตัว R อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ อย่างนี้
ตัว U เขียนเล็กๆเลยนะ เหลืออีกสองตัว U แล้วก็ S
S
โห เราทำซะตัวใหญ่ใช่ U น่ะ S เขียนให้พอดิ เขียนให้ได้ S
นี่ ข้างบนล่ะ
<laughs> ใกล้เขียนตัวใหญ่เกิน S อ่ะ S ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ด้วย บรรทัดนี้เขียนข้างล่างตรงนี้ เขียนต่อเนี่ย เขียนคำนี้ต่อ ข้างล่างตรงนี้
โอเค
เขียนตัวเล็กๆกันลูก เขียนให้มันเล็กๆ มันจะได้พอ เดี๋ยวตัวอื่นหนูต้องเขียนเล็กๆกว่านี้นะ
แล้วก็
ตัว N
ตัว N นี่ใช่ไหมอย่างนี้
ครับ ตัว N
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
เออ ทำไมกลายเป็นอย่างนั้นน่ะ
เป็นเขียนไม่เป็น
ตัว N มันต้องกลับขึ้นมา อันนี้ไม่ใช่ละ ตัว N ก็ต้องเป็นอย่างนี้ลูกปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็ตัว O อ่ะ ต่อไปตัว O
ตัว O ใช่ไหม
ตัว O
กลมๆ
ใช่เนี่ยตัว O ก็คือตัวกลมๆ ตัว P
P
P หรือว่าภาษานอร์เวย์เรียกแพร แพรอันนี้ไอตัว S เออ
ตัว
โอเคได้หนึ่งคำละ ต่อไป